นี่นะ แบบนี้ สวัสดีค่ะ Boonk Close To Heaven ค่ะ วันนี้บุ๊งอยู่ที่ร้าน TORA Yakiniku x Cafe นะคะ สาขา Lasalle Avenue ที่ตรง Lasalle Bearing ค่ะ วันนี้เราจะไปกินเป็นตัว Royal Buffet ค่ะ ซึ่งเป็นการ collab กันระหว่าง สาม แบรนด์นะคะ ก็คือตัว TORA Yakiniku Cafe นะคะ แล้วก็เชฟแก่จากร้าน Sushi Olderchef นอกจากนี้ยังมีเชฟฮาระซึ่งเป็นเชฟที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านเนื้อญี่ปุ่นจากแบรนด์ Nexus ค่ะสำหรับตัว Royal Buffet นะคะ ราคาจะอยู่ที่คนละ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทบวกๆค่ะ ราคานี้เราสามารถนั่งกินได้เป็นเวลา สอง ชั่วโมงเต็มนะคะ ความพิเศษของ Royal Buffet นะคะ มีหลายอย่างมาก ข้อแรกก็คือจะเป็นบุฟเฟ่เนื้อ A5 ค่ะ จากฟาร์มบาบะเมืองคาคุตะประเทศญี่ปุ่นค่ะ ตัวเนื้อบาบะเนี่ยนะคะเป็นวัวที่เลี้ยงด้วยข้าวขนมปัง แล้วก็น้ำบาดาล เนื้อเนี่ยจะออกมาเป็นสีชมพูอ่อน แล้วก็ลายสวยงามค่ะ ในหนึ่งเดือนเนี่ยจะมีเพียง ห้าสิบ ตัวเท่านั้น แล้วก็ Nexus เนี่ยเป็นผู้นำเข้ารายเดียวในประเทศไทยเลยนะคะ อันนี้ก็คือตัวใบ Certificate ที่แสดงให้เห็นว่าตัวนี้เป็นเนื้อบาบะ A5 นะ ในฝั่งของ Sushi Olderchef นะคะ ก็จะมีเชฟแก่มา create ตัวซูชิที่เป็นสไตล์โอมากาเสะใช้วัตถุดิบพรีเมียมแบบโอมากาเสะเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เขาจะเสิร์ฟ Welcome Drink ก่อน ซึ่งเป็นยูสุ sparkling ค่ะ ตัวยูสุเนี่ยจะเป็นตัวที่นำเข้าจากจังหวัดโทคุชิมะนะ เหมือนสดชื่นมาก รสชาติเปรี้ยวหวานค่ะ แล้วก็มีความซ่านะคะ อันนี้เราจะได้กันคนละหนึ่งแก้วนะ เราสามารถที่จะสั่งเครื่องดื่มทุกอย่างในเมนูได้เลยนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยก็คือ Cold Brew Coffee ค่ะ เขาจะพ่นตัว Citrus Essence ลงไปด้วยนะคะ มันจะสดชื่นนะ ตัว Cold Brew Coffee เนี่ยจะไม่หวานนะคะ Blue Aid ตัวนี้ก็คือ Blue Lemonade นั่นเอง มินิไคเซกิ อันนี้เราจะได้กันคนละหนึ่งเซตนะคะ ในนี้ก็จะมี สี่ อย่างด้วยกันค่ะ โมนากะมูสปลาแซลมอนรมควันค่ะ โมนากะเนี่ยก็คือเป็นเวเฟอร์ที่ทำจากโมจินะคะ เอาไม่อยากกินน่ะ ให้มากินก่อนนะ อืม เวเฟอร์เนี่ยจะกรอบบางนะคะ ตัวมูสปลาแซลมอนรมควันเนี่ยก็จะออกความมีความ creamy แล้วก็จะรสเค็มหน่อยๆค่ะ อันนี้นะคะโมนากะตัวมูสปลาแซลมอนค่ะ ให้โอเว่นกิน เฉพาะผักชีลาว <laughs>
อร่อยครับ
อืมถัดมาเป็นมะเขือเทศดองนะคะ โห หวานมาก ถั่วแระญี่ปุ่นสอดไส้เมนไตโกะชีส อืม นี่ไง มันทำจากถั่วแระญี่ปุ่นมันจะออกแนวมันๆหน่อย แล้วข้างในเนี่ยก็จะสอดไส้ไอตัวเมนไตโกะชีส มันไม่ได้เค็มมากเลยนะคะ โอ้ยชอบแน่ๆสาหร่ายโมโซกุสามรสค่ะ อืม โหยเปรี้ยวหวาน แล้วก็มีกลิ่นหอมของยูสุด้วยค่ะ อืม สดชื่นมาก วากิวซันโดนะคะ ตัวนี้จะเป็นแซนด์วิชไส้เนื้อวากิวชุบแป้งทอดค่ะ จะได้กันคนละหนึ่งจานนะคะหนึ่งจานอ่ะมีสองชิ้น อ่ะมัมรู้ว่าโอเว่นน่ะอยากกินให้โอเว่นเอาไปก่อนชิ้น หนึ่ง
Thank you.
ก็อยากกินใช่ไหมล่ะ แต่เดี๋ยวมัมชิมให้ก่อนแล้วกันนะ นี่ หืม โหแม่ง
อร่อยจริงฮะ
อร่อยมาก อืม
Thank you.
แล้วมันมันมีกับขนมปังที่แบบเอาทาเนยแล้วไปย่างอ่ะ มันก็มีกลิ่นหอมขึ้นมาอีก อร่อยมาก เนื้อนุ่มมากอ่ะ โทสะโชยุซึ่งเป็นโชยุพิเศษที่เชฟเนี่ยปรุงขึ้นมาสำหรับกินกับตัวซูชิในตัว Royal Buffet นะคะ ยากินิกุทาเระสูตรพิเศษของโทระยากินิกุนะคะ เอาไว้สำหรับ dip เนื้อก่อนที่จะนำไปย่างค่ะ ซึ่งจะเหมาะสำหรับการ dip เนื้อออสเตรเลีย ในส่วนของ Seasonal Sushi นะคะ ทั้งหมดเนี่ยเก้ารายการนี้ค่ะ ในแต่ละรอบเนี่ยก็จะมี รอบละเจ็ดรายการ คือแล้วแต่ว่าวันนั้นเนี่ยมีรายการไหน available บ้างนะคะ สามารถที่จะถามทางพนักงานได้เลยค่ะ แต่วันนี้เนี่ยบุ๊งจัดมาให้ดูทั้งหมดเก้ารายการเลย โอโทโร่ มาได ชิมาอาจิ ตอนนี้ข้าวซูชิของที่โทระเนี่ยเขาทำการปรับปรุงสูตรใหม่ มาลองชิมกันนะ โอโทโร่นี่คือนุ่มละลายในปากเลย มาไดเนี่ยเป็นปลากระพงแดงญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งจะนำไปบ่มก่อนสามวันเพื่อให้เนื้อหวานฉ่ำ พวกซูชิพวกนี้ค่ะ เชฟจะมีการทาโชยุมาแล้วเล็กน้อยเรียบร้อย แล้วตัวข้าวซูชิก็มีการปรุงรสมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากินแบบนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องจิ้มอะไรแล้วนะ ปลาหวานมาก ชิมาจิเนี่ยจะเป็นปลาทูหางแข็งญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะทานพร้อมกับเนงิโอโรชิ ซึ่งจะเป็น ตัวต้นหอมญี่ปุ่นนะมาสับ หืมคำนี้คือได้กลิ่นของตัวเนงิกับโดดเด่นขึ้นมาเลยค่ะ ตัวปลาเนี่ยก็จะมีรสหวานแล้วก็จะกรุบๆนิดๆนะ ตัวนี้จะเป็นชูโทโร่นะคะ ซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งของ ปลาฮอนมากุโระก็จะมีไขมันปานกลางค่ะเหมาะที่จะกินตัวซาชิมิ นุ่มมากอังกิโมะหรือตับปลาอังโกะค่ะซึ่งตัวอังกิโมะเนี่ยเขาถือเป็นฟัวกราของทางมหาสมุทรเลยนะจะเสิร์ฟพร้อมกับซอสปอนสึแล้วก็พริกโมมิจิข้างบนเป็นไชเท้าป่นนะ เป็นตับที่ไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะแล้วกินกับปอนสึเนี่ยมันจะรสชาติเปรี้ยวนำนะคะ ฮามาจิคาปักโชค่ะจะเสิร์ฟพร้อมกับ truffle dressing นะคะเวลากินเราก็ราดลงไปอย่างนี้เลย คาปาโชก็คือการเสิร์ฟเนื้อเนื้อสัตว์อะค่ะแบบดิบนะคะในที่นี้ก็คือเป็นเนื้อปลาฮามาจิ slice แบบบางมาค่ะแล้วก็ราดตัว dressing เข้าไป top ด้วยคาเวียร์นะคะ อืมเปรี้ยวนำแล้วก็ มีกลิ่นหอมของไอตัวทรัฟเฟิลอ่ะ <laughs> กินแล้วสดชื่นมากเลยตรงเนี้ย อืม เป็นไงล่ะอร่อยใช่ไหมล่ะ ชิโรเอบิตัวนี้จะเป็นกุ้งหวานสีขาวตัวจิ๋วนะคะเสิร์ฟแบบดิบค่ะด้านล่างเนี่ยจะเป็นข้าวซูชิ
หอมยูสุกุ้งหวานละลายในปาก แล้วก็ข้าวอร่อย very good.
โฮตารุอิกะตัวนี้จะเป็นปลาหมึกหิ่งห้อยเรืองแสงนะคะจะเสิร์ฟใน เมนูโอมากาเสะซะส่วนใหญ่ค่ะเชฟเนี่ยจะนำปลาหมึกหิ่งห้อยตัวนี้นะคะไปหมักกับมิโซะไซเคียวแบบโบราณ แล้วก็จะทานคู่กับซอสคิมิสึสูตรพิเศษ
โอ้
ตัวซอสเนี่ยจะออกแนว หวานเค็มนะคะมันจะกรุบๆแล้วข้างในเนี่ยมัน มีไส้อะ ซาบะโบซูชิค่ะตัวนี้จะเป็นซูชิแบบโบราณนะคะเชฟจะนำปลาซาบะเนี่ยไปดองกับน้ำส้มสายชูหมักจากกากสาเกหลังจากนั้นเนี่ยก็จะจี่ด้วยตัวถ่านนะคะซึ่งจะเป็นถ่านไม้ญี่ปุ่นบินโจตันค่ะห่อด้วยสาหร่ายจากจังหวัดซากะ แบบนี้ อืม อืม
ร้อนไหมฮะ
อร่อยมาก <laughs> คือปกติอะบุ๊งอะไม่ค่อยกินปลาซาบะเท่าไหร่นะแต่ว่าคำนี้เนี่ยแนะนำเลยค่ะว่าต้องกินสาหร่ายนี่คือกรอบแล้วก็หอมหอมแบบพิเศษเลยแล้วตัวซาบะก็ดองมากำลังดีนะคะมีรสเปรี้ยวนิดแล้วก็เค็มหน่อยค่ะ ตรงหนังปลาซาบะเนี่ยมีกลิ่นหอมด้วย กลิ่นหอมจากไอตัวถ่านไม้อะค่ะ ตัว seasonal ซูชิเนี่ยเราสามารถสั่งได้แบบไม่อั้นเลยค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกก็คือในแต่ละรอบเนี่ยก็จะมี เจ็ด รายการจาก เก้า รายการนะคะ นอกจากตัวซูชิตัวนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะสั่งซูชิอย่างอื่นที่อยู่ในเมนูได้ทั้งหมดเลยนะ อย่าง สอง จานนี้เนี่ยเป็นซูชิที่มาจากตัว Elite Buffet นะคะ และที่เห็นถาดนี้กับจานนี้เนี่ยเป็นซูชิที่อยู่ในส่วนของ Grand Buffet ค่ะ เอ็นกาวะโฮตาเตะ spicy ยูสุ ส่วนตัวนี้คือโปคิงกุนกัน ก็คือจะมีวัตถุดิบที่แบบพรีเมียมทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกัน
นม
ชอบคำนี้มากโฮตาเตะไซเกียวคาราซูมิ หอยเชลล์ค่ะ ด้านบนเป็นไข่ปลาคาราซูมินะคะ เอโดเมะโฮตาเตะยากิ เป็นหอยเชลล์โฮตาเตะนะนำไปย่างค่ะ หืม โฮตาเตะนะคะ อันนี้เป็นกุ้งหวาน ข้างบนเป็นอูนิ แล้วก็มีไข่ปลาแซลมอน อันนี้เป็นท้องปลาแซลมอนค่ะ ข้างบนอาบุริก็คือการมีทำการ burn เล็กน้อย แล้วก็มีคาเวียร์ค่ะ ปลาไหลญี่ปุ่น แล้วก็เอ็นกาวะ แน่นอนว่าคำนี้ ของ โอเวน ของมุ้งนะคะ ต้องเอ็นกาวะเลย เนี่ยชอบกินแค่ไหนดู จานนี้ของบุ๊กหมดเลยนะ หืม เมนูเนื้อบาบะ A5 ค่ะ ซึ่งจะเป็นในส่วนของทาง Nexus นะคะ จะมี สาม เมนูที่เราจะกินแบบดิบ ก็คือ A5 วากิวซูชิค่ะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อส่วนสันคอนะคะ นำไป burn ไฟเล็กน้อย ด้านบน top ด้วยอูนิ แล้วก็มีคาเวียร์ค่ะ เนื้อเนี่ยคือนุ่มมากเลยค่ะ เนื้อกับอูนิเนี่ยมันเข้ากันดีมากเลยค่ะ ตัวอูนิก็คือไข่หอยเม่นเนี่ยมันเพิ่มความหอมมันให้กับคำนี้ Truffle Wagyu Yuke ค่ะ ยูเกะก็คือเมนูเนื้อดิบเนี่ยนะคะ หั่นเป็นเส้น แล้วก็นำมาคลุกเข้ากับตัวทรัฟเฟิลกับไข่แดงแบบดิบค่ะ หืม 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 เว้นมากินแล้วมา มามามา ได้กลิ่นไหม คือได้กลิ่นทรัฟเฟิลเลยอ่ะ อืม หมดแล้วอ่ะ Royal Niku Dress ตัวนี้จะเป็นเนื้อสะโพกนะคะ แล่บางๆ อันนี้จะกินแบบดิบเลยนะ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นข้าวซูชิค่ะ ข้างบนจะมีอูนิ ไข่ปลาแซลมอน แล้วก็มีป้ายวาซาบิมาหน่อยนึง แล้วเราจะกินกับข้าวเหรอ
นั่นเบอร์
อืม คือเนื้อมันกินแบบดิบอย่างเงี้ยคือไม่ไม่ได้มีกลิ่นคาวหรืออะไรนะคะแล้วก็เนื้อนุ่มเลยค่ะ ไม่ไหม
ขอข้าวฮะ เบอร์
อร่อย อร่อย A5 วากิวนาคาโอจิคารุบิตัวนี้จะเป็นเนื้อส่วนร่องซี่โครงนะคะเขาจะตัดแบบญี่ปุ่นก็คือจะหนานิดนึงจะเสิร์ฟพร้อมกับตัวซอสเรดมิโซะนะคะซึ่งเป็นซอสสูตรพิเศษของเชฟ A5 วากิวโทคุเซนฮารามิค่ะตัวนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อส่วนหน้าท้องนะคะอยู่ใกล้กับกระบังลมเสิร์ฟพร้อมกับตัวเลมอนทาเระนะคะ เกลือ แล้วก็พริกไทย เราจะเริ่มจากนาคาโอจิคารุบิก่อน โอ้ my god โอเว่น มันอร่อยมาก มันจะมีความกรุบๆนิดๆแต่มันนุ่มมากเลยค่ะจริงๆเราควรจะต้องจิ้มซอสเรดมิโซะนะแต่ว่าคือแค่โรยเกลือพริกไทยก็อร่อยแล้วอะ เรดมิโซะที่เชฟให้มานะ อืม ตัวเรดมิโซะเนี่ยนะคะจะออกแนวหวานเค็มค่ะอันนี้คือโทคุเซนฮารามินะคะ ตัวนี้จะมี texture ของทั้งตัวมันแล้วก็เนื้อแดงค่ะมีอะไรให้เคี้ยวแต่มันก็นุ่มมากแล้วก็มีความหอมของเนื้อเลมอนทาเระนะคะ อืม ส่วนโทคุเซนฮารามิเนี่ยนะคะบุ้งว่ากินกับซอสเลมอนทาเระเนี่ยเข้ากันคือเลมอนทาเระเนี่ยจะมีรสเค็มแล้วก็เปรี้ยวนิดๆแล้วก็มีหวานปลายลิ้นค่ะส่วนตัวนากาโอจิคารุบินะตัวตัวนี้ตัวเนี้ยอืมตัวเนี้ยนะบุ้งว่ากินแบบโรยเกลือพริกไทยก็พออร่อยแล้ว A5 Wagyu Brisket Yakisuki นะคะตัวนี้จะเป็นส่วนที่ slice บางค่ะด้วยความที่มันบาง เราอ่ะควรจะเอาเนื้อเนี่ยนะคะมา brush กับตะแกรงอย่างนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง เนี่ย นี่นะ แล้วเราก็ม้วนนะคะเนื้อเนี่ยมีการหมักซอสสุกิยากิมาแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปจิ้มอะไรเพิ่มค่ะ อร่อยมากดูไดฟอร์มาก เนื้อเนี่ยค่ะนุ่มละลายในปากเลยค่ะ แล้วพอกินกับตัวไข่แดงนะคะ มันเพิ่มความหอมมันโอ้ยดีมากเลย เป็น sweet โชยุ เพราะฉะนั้นก็จะมีรสหวานนิดๆค่ะ เอาจริงนะเนื้อสามอย่างของตัวเอ่อ Nexus เนี่ย มันมีมี texture รสสัมผัสไม่เหมือนกันเลย อยากจะให้ลองทุกอย่าง แล้วจะได้รู้ว่าเราอะชอบกินส่วนไหนที่สุดแล้วค่อยสั่งอย่างนั้นนะคะ เนื้อจากทางโทระยากินิกุคาเฟ่นะคะ กล่องนี้มีชื่อว่าโทระ Royal Box ค่ะ ประกอบไปด้วยเนื้อ สี่ อย่างด้วยกัน เริ่มจาก วากิว Denver Steak Marbling Score แปดสิบเก้า วากิว Chuck Rib Marbling Score แปดสิบเก้า วากิว Flat Iron Marbling Score แปดสิบเก้า ค่ะ Royal Shiro Gyutan ก็คือลิ้นวัวนั่นเอง กล่องนี้นะคะจะเสิร์ฟพร้อมกับเกลือยูสุค่ะ เนื้อที่เห็นทั้งหมดเนี่ยนะคะเป็นเนื้อของ Magaret River ค่ะ ซึ่งจะเป็นฟาร์มชื่อดังของทางออสเตรเลียเลยนะคะ เริ่มจากตัวนี้เลย Denver Steak Denver Steak เนี่ยนะคะจะเป็นเนื้อส่วนสันคอที่จะมีเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ในวัวตัวหนึ่ง อืม ร้อน มันจะมีกลิ่นหอมของความเป็นเนื้อค่ะ คือมีกลิ่นแบบ beefy นะคะ แล้วก็จะมี texture ให้เคี้ยว แต่มันจะมีมันแทรกอยู่ค่อนข้างเยอะ มันก็เลยนุ่มค่ะ Flat iron เนื้อบริเวณสันคอกับท้องนะคะ ซึ่งในวัวหนึ่งตัวเนี่ยจะมีเพียงสองก้อนเท่านั้น อันนี้เราจะขอโรยเกลือพริกไทยนะคะ หืม บุ้งว่าเนื้อส่วนนี้มันมีกลิ่นหอม อีกแบบหนึ่งอะตัวนี้คือ chuck rib chuck rib นี่จะเป็นเนื้อส่วนซี่โครงนะคะ ซึ่งจะเป็นที่นิยมมากอะในร้านยาคินิกุของญี่ปุ่นค่ะ จริงๆจะกินกับเกลือยูสุก็ได้นะ ในบรรดาทั้งหมดสามส่วนที่ชิมมานะคะ ตัวนี้จะเป็นส่วนที่มีเนื้อแดงเยอะที่สุด ลิ้นส่วนนี้เนี่ยนะคะเป็นส่วนโคนที่อยู่ด้านบนซึ่งจะมีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของลิ้นทั้งหมดจะเป็นส่วนที่นุ่มที่สุดค่ะแต่ก็ยังจะมีความกรุบๆอยู่นิดๆด้านในนะคะเราไม่จำเป็นที่จะต้องย่างสุกมากค่ะอันนี้คือบุ๊งย่างสุกประมาณแบบมีเดียมอะไรอย่างนี้กินกับตัวเกลือยูสุนี่คือเข้ากันมากกรุบๆอร่อยอร่อยเลย lobster มิโซะนะคะอันนี้เป็นตัวโฮตาเตะข้างบนเป็นคาเวียร์ค่ะแล้วก็ lobster มิโซะข้างบนเป็นอากาเอบิก็คือกุ้งอันนี้เป็นคานิมิโซะนะคะใช้มือละ อุเมะชูไอศครีมค่ะเป็นขนมหวานพิเศษนะคะซึ่งเราจะได้กันคนละหนึ่งถ้วยนะคะมันก็คือไอศครีมเหล้าบ๊วยนั่นเอง โอ้ เราสามารถที่สั่งขนมหวานทุกอย่างในเมนูได้เลยนะคะเมนูโปรดบุ๊งนะคะมาทุกครั้งกินทุกครั้ง มันก็คือตัว toast นั่นเองชอบกินกับไอศกรีมวานิลานะคะนอกจากนี้ก็จะมีหมี่โมจิ หยดน้ำโมจิย่างของโอเว่น โอ้ อืม ตอนนี้โอ้ยเขากำลังย่างเนื้อให้แม่กินอยู่นะ อืม
ไม่ชอบ You saw nothing.
โอ้อร่อยจัง เราสามารถที่จะสั่งขนมหวานที่อยู่ในส่วนของ Elite Privilege อะค่ะที่จะได้กันคนละหนึ่งอย่างนะคะวันนี้บุ๊งสั่งเป็นเซตขนมญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมสี่อย่างสมมุติถ้าใคร นึกไม่ออกว่าจะสั่งอะไรนะคะทางร้านเนี่ยเขามีจัดเป็น chef recommendation มาให้ออกแนวสไตล์คล้ายๆแบบโอมากาเสะทั้งหมดสิบหกคอร์สก็คือเราจะสั่งตามนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าเราจะสั่งอะไรก็ได้ตามที่เราชอบนะคะเลือกจากในเมนูได้เลยเมนูที่บุ๊งชอบมากที่สุดเป็นสามอันดับแรกได้แก่ อันดับที่หนึ่งนะคะชอบตัว A5 Wagyu Nakaochi Karubi ค่ะอันดับที่สองนะคะชอบตัวลิ้นวัวค่ะอันดับที่สามนะคะชอบตัว Truffle Wagyu Yuke ค่ะตัว Royal Buffet จะมีเฉพาะที่สาขา Lasalle เท่านั้นค่ะแล้วก็มีเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะถ้าเป็นวันศุกร์จะมีเฉพาะมื้อเย็นก็คือรอบหนึ่งทุ่มค่ะถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะจะมีทั้งหมดสามรอบค่ะก็คือรอบเที่ยงสี่โมงแล้วก็ทุ่มหนึ่งจะมีตั้งแต่วันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกไปจนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้นค่ะถ้าใครสนใจอยากจะชิมตัว Royal Buffet นะคะบุ๊งแนะนำว่าควรจะต้องจองก่อนค่ะเพราะว่าในแต่ละรอบเนี่ยทางร้านรับลูกค้าเพียงแค่สิบสองที่นั่งเท่านั้นถ้าไงเดี๋ยวบุ๊งอโต้แล้วก็โอเว่นนะคะจะกินกันต่อแล้วค่ะแล้วพบกันในคลิปถัดไปนะคะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะไปแล้วนะบ๊ายบาย